สวัสดีครับ ผมนายสุทินเพชรรัตน์เกษตรอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้จะพาทีมงานทั้งหมด ไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว เชิงเกษตรของอำเภอศรีมโหสถ ไปกันเลยครับ
แหล่งท่องเที่ยวเมืองศรีมโหสถ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี ที่สะท้อนถึงความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง มาจนถึงปัจจุบัน เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยว แนววิถีใหม่ ปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม อันดับแรกต้องกราบนมัสการหลวงพ่อทราวดี ต้นพระศรีมหาโพธิ์ สองพัน ปี วัดต้นโพธิ์ โบราณสถานสระมรกต บริเวณเมืองศรีมโหสถ คูเมืองโบราณ มีแหล่งโบราณสถานที่หลากหลาย ล้อมรอบด้วยสวนส้มโอ และพื้นที่การเกษตรอื่นๆ เทวสถานวิษณุ คันคูเมืองโบราณ ที่ลำเลียงน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค หล่อเลี้ยงชีวิตเพื่อการเกษตร โดยมีที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติใต้ดิน ผ่านแร่ธาตุจากชั้นหิน ที่สะสมความอุดมสมบูรณ์ไว้ จึงเหมาะกับการเพาะปลูกพืช นั่นคือ สระแก้วสระขวัญ สระน้ำโบราณ ซึ่งขุดลึกลงไปในศิลาแลงตามธรรมชาติ บริเวณนอกเมืองศรีมโหสถ ทางตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณผนังขอบสระมีภาพสลักศิลาแลง เป็นลวดลายนูนต่ำ อุดมสมบูรณ์ มีทั้งสิ้น ยี่สิบเก้ากรอบ
แนนคะเมื่อกี้พี่พาไปไหว้เอ่อสระแก้วมาแล้วนะคะ พี่แนนรู้ไหมคะว่าทำไมหนูต้องพาพี่แนนเข้ามาในสวนลึกขนาดนี้ ไม่รู้เลยเพราะว่าข้างแน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะ ก็คือแปลงใหญ่ส้มโอศรีมโหสถ เป็นแปลงใหญ่ที่เชื่อได้เลยว่าพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอน เพราะว่าแปลงใหญ่ส้มโอศรีมโหสถเนี่ยนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สามร้อย กว่าไร่ ซึ่งเป็นแปลงใหญ่ที่ตั้งอยู่บนรอบอาณาเขตของโบราณสถานเมืองศรีมโหสถนะคะ ซึ่งมีอายุ มากว่าประมาณ สองพัน ปีมาแล้วนะคะในสมัย
โอ้นานมากเลยนะ
ทวารวดีค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เราสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในสมัยทวารวดีได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เชื่อได้เลยว่าแปลงใหญ่ที่นี่นะคะ ผลผลิตส้มโอของเรานะคะ ไม่เป็นที่หนึ่งรองไม่เป็นที่สองรองใครแน่นอน เพราะว่ามีลักษณะพิเศษนะคะ ก็คือเปลือกส้มนะคะ บางรสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ สงสัยไหมคะว่าเขามีกรรมวิธีในการผลิตหรืออะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูจะพาพี่แนนกับพี่แอม
แสดงว่าที่นี่ต้องมีของอร่อยแน่นอนพี่แนน
ชัวร์ค่ะ
ไป
เดี๋ยวจะพา
เรา
ดูกัน
พี่แนนกับพี่แอมนะคะไปพบกับท่านประธานแปลงใหญ่ส้มโอศรีมโหสถค่ะ
ไปชิมกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะตามหนูมา
ค่ะเชิญค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่แปลงส้มโอของ อาพี่สานิตนะครับ ซึ่งเป็นประธานแปลงใหญ่ ส้มโอศรีมโหสถนะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับวันนี้
อ่าค่ะก็
ได้อะไรกันมาเนี่ย
ว้าว
นี่ค่ะหนูเชื่อเลยค่ะว่านอกจากส้มโอนะคะ
นอกจากมีส้มโอแล้ว
ที่เป็นของขึ้นชื่อของสวนพี่สานิตแล้วเนี่ย ยังจะต้องมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกใช่ไหมคะพี่สานิต่
ใช
มีอะไรอีกบ้างคะ
อย่างอย่างที่ถืออยู่อย่างที่ผมถือ
อันนี้เป็นส้มเช้งนะครับ เป็นส้มถ้าจะพูดถึงก็เป็นน่าจะเป็นส้มโบราณนะครับ
อืม
ขออนุญาตเดินชมค่ะ
เดินชมสวนค่ะหัวหน้า
อันนี้ก็
ดก
แล้ว
เป็น
มากครับดกมาก
ถ้า แล้วถ้าสมมติมีคนเอ่อมีนักท่องเที่ยวที่เขาสนใจอะค่ะ นอกจากมาเที่ยวในโบราณสถานแล้ว อยากจะเข้ามาชมสวนพี่สานิตหรืออยากจะเข้ามาซื้อส้มเช้งส้มโอเนี่ยค่ะ สามารถเข้ามาได้ตลอดเวลาไหมคะ
ก็เข้ามาได้นะครับ ได้ตลอดเวลาที่เอ่อ ที่บ้านเลขที่เนี่ยนะครับ บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งหมู่สองตำบลโคกปีบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์หกห้า ห้าหนึ่งห้าห้า เก้าแปดแปดครับ
อ๋อ
ปัจจุบันแปลงใหญ่ส้มโอศรีมโหสถ ได้รวบรวมสมาชิก จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ส้มโอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ดำเนินการผลิตส้มโอที่มีคุณภาพ และแปรรูปส้มโอในรูปแบบต่างๆ เพื่อดำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิตที่เรียบง่าย
สวนส้มโอ
ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
และยังคงอนุรักษ์โบราณสถานให้คงอยู่สืบไป